พี่น้องเห็นหยังบ่นั่นครับพี่น้อง ในน้ำมันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยยะ หั่นนะ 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 โอ้โห บักเหลืองเลยพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง หั่นนะ โอ้ อย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หยุด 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 เอ้ยยะ ไปใส่ ไปใส่ พุ่นนะ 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 เอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้กินเนาะ เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง เอ้า แค่นี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ โอ้ย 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 เฮ้ย บัก โอ้ย หุยเลยพี่น้อง เออ เบิ่งนี่พี่น้อง บักซ้ำ